หนึ่งในพื้นที่อันห่างไกลและป่ารกชัฏที่สุดในโลก ภายในเส้นทางน้ำเหล่านี้ มีสัตว์นักล่าที่ไม่ค่อยมีใครได้ยินชื่อ มันคือสัตว์ยุคโบราณ เลือดเย็น แต่เฉลียวฉลาด ไม่ค่อยมีใครรู้จักมัน เพราะมีเพียงไม่กี่คนที่กล้าไปสำรวจที่นั่น แต่เมื่อเร็วๆนี้ได้มีมนุษย์เข้าไป และพวกเขาได้ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่ง พวกเขาพบถ้ำลึกหลายแห่ง เต็มไปด้วยฝูงค้างคาว และสิ่งที่จ้องพวกเขาอยู่ ก็คือจระเข้ ซึ่งอาศัยอยู่ที่ใต้พื้นโลก จระเข้เหล่านี้มีผิวหนังสีส้มประหลาดและตาใหญ่โต บัดนี้กลุ่มนักสำรวจดั้งเดิมได้กลับมา เพื่อเผยความลับของจระเข้ถ้ำแห่งกาบอง สัตว์สีส้มแปลกตาที่พวกเขาเห็นคือจระเข้แคระ จากจระเข้ทั้งหมด 27 ชนิด นี่น่าจะเป็นชนิดที่พบเห็นได้ยากที่สุด จระเข้แคระที่โตขึ้นจะมีความยาวเพียง1 เมตรครึ่ง ในขณะที่มันด้อยเรื่องขนาด แต่ลักษณะท่าทีของมันไม่น้อยหน้าเลย เช่นเดียวกับมังกรโคโมโดที่มีเกล็ดแข็งทั่วตัว ลำตัวของมันเต็มไปด้วยเกล็ดแข็งแรง รวมทั้งฟันที่คมเหมือนมีด ตาใหญ่ยักษ์ และขายาวแข็งแรงที่ขับเคลื่อนไปตามลำน้ำและบนบก จระเข้แคระมักอาศัยอยู่ในลำธารเล็กๆ และป่าที่มีน้ำท่วม แต่นี่คือครั้งแรกที่ค้นพบว่าพวกมันอาศัยอยู่ในถ้ำ จระเข้จะปรับกระบวนการเผาผลาญอาหารของมันตามแสงแดด และพวกมันอยู่รอดใต้ดินได้อย่างไรกัน เราทุกคนรู้จักญาติของมัน จระเข้แม่น้ำไนล์ยักษ์ใหญ่ที่มีความยาวถึง 6 เมตรครึ่ง และเป็นสัตว์นักล่าที่พุ่งโจมตีจากใต้น้ำ แต่จระเข้แคระนั้นต่างออกไป ตรงที่มันใช้เวลาส่วนใหญ่บนบก พวกมันมีลำตัวที่ยกสูงกว่าเพราะมีขายาว กรงเล็บขาหน้าและเล็บที่แกร่งดังหินพามันไปทั่วผืนป่า ลำตัวที่ยกสูง ทำให้พวกมันสามารถตะลุยโคลนข้ามท่อนไม้และรากไม้ได้